จ้าพี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันมาจ้าคุยกันสบายดีอยู่ได้ยินเสียงยังบ่ ว่ามันเสียงเครื่องบินเนี่ยน่ะ เออ อย่าว่าเสียงเครื่องบินเด้อ เสียงเครื่องซักผ้า เสียงเครื่องซักผ้าพี่น้องสุขุสุคนสิแกะอันนี้ก่อนนี่ มันเลิศเลิศสมันแกนได้สิมันนี่หยัง มันนี่หยัง บ่ฮู้ บ่เปิดก็บ่ฮู้ต้องเปิดก่อนว่ามันอีหยัง แกะก่อนนะเธอ ที่แกะกล่องกับแกะที่ยายชมเนี่ยมา แกะนี่นะเธอโอ้เลยสมันจันเลยคุณนะ โอ้ หนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อเป็นห่อย่างดีแล้วตัวนี้ สี่ห่อโบ้เลยสมันจันเลยพี่น้องสุขุสู่คนมันเลื่อนมานี่ เขียงยายชมพู นี่ มันละเลิศบ่ แกะเอาออกก่อนเดี๋ยว <laughs> ขอแกะก่อนเห็นบ่ มันละเลิศสมันแกน นี่มันคือห่อดีแท้ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะผู้ใดอยู่เมืองไทยแฟนคลับอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศอยู่ออสเตรเลียเฉพาะออสเตรเลียกับเมืองไทยเด้ผู้ใดอยู่ออสเตรเลียหรืออยู่เมืองไทยก็ได้คันอยากสั่งขนมเปี๊ยะสั่งกับยายชมได้เด้ออืมสั่งกับยายชมได้จ้ะเด้อ สั่งกับยายชมเนาะ ส่งทั่วไทยแต่ว่าว่าเป็นส่งอยู่ออสเตรเลียเด้ส่งทั่วไทยนะจ้ะเด้ออยู่ออสเตรเลียก็สั่งไปให้ญาติพี่น้องได้อืมสั่งไปให้ญาติพี่น้องกินอยู่เมืองไทยบ่เลิกสมัยแกนไหมเห็นบ่เนี่ย ตีเป็นเงินออสเตรเลียราคาออสเตรเลียยี่สิบสามดอลลาร์ นี่เห็นบ่ยี่สิบสามดอลลาร์ เด้อผู้ใดอยากกินขนมเปี๊ยะ ให้ญาติพี่น้องได้กินอยู่เมืองไทยสั่งอยู่ออสเตรเลียกับยายชมแล้วก็สิส่งให้อยู่เมืองไทยคันผู้ใดสั่งอยู่เมืองไทยก็สั่งได้เนาะจ๊ะเนาะสั่งอยู่เมืองไทยก็สั่งได้นะเธอเห็นบ่ ขนมเปี๊ยะไส้หยังล่ะอันนี้ไส้หยัง ไส้อะไรเนี่ยอุ้ยแกะบ่พอใส่บ่เบิ่งใส่ได้เนาะแกะ อืมบ่ ไส้ขนมเปี๊ยะไส้ใหญ่ไส้ไข่ไทยไข่ไทยลักไข่ไข่ทะลักไส้ใหญ่ไข่ทะลักโบ้เลยฉะนั้นจะลดอย่างไรนี่ ถั่วเขียวไข่ ถั่วเขียวไข่ถั่วเขียวไข่บ่ถั่วเขียวไข่อันนี้ถั่วเขียวไข่อันนี้มัน รสอย่างเนี่ย แฟนคลับอยู่ออสเตรเลียเด้อคันอยากสั่งไปให้ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยมาสั่งกับยายชมเด้อส่งทั่วไทยอืมอยู่เมืองไทยน่ะส่งทั่วไทยอยู่แถวไหนจังหวัดไหนส่งได้หมดทั่วไทยอืม เนี่ย มันมีทุกไส้เลยเนี่ยขนมปัง โอ้ขนมปังมาใส่ขนมเปี๊ยะเนี่ยเห็นบ่มีทุกไส้เลยนะอยากกินไส้ไหนไส้แบบไหนเห็นบ่มีทุกไส้เลยสิเบิ้งเนี่ย ไส้บ่ มีทุกไส้เลย เห็นบ่ ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักไส้ทะลักไข่ไส้ไข่ทะลัก <laughs> โอ้โหพี่รถถึงนี่แหละลืมมาแล้วก็แถวหน้าแถวหลังที่บ้านล่ะขายเลขขายหวยให้กันบางทีก็คิดเลขเองคิดเงินให้แฟนคลับผิดเด้ <laughs> แต่ก็คิดขาดแต่ก็คิดเกิน <laughs> แต่อยากหัวนี่อยากเห็นว่าคนเฒ่าเนาะ ห้าสิบเอ็ดเราได้นี่เออเจ้าก็คิดเงินขาดเจ้าก็คิดเงินเกินแฟนคลับก็ใจดีใจดียายคิดเงินหนูขาดไปนะ <laughs> คิดเงินเลยแฟนคลับขาดเออมายายหนูต้องจ่ายยายเท่านี้เท่านี้นะ <laughs> ยายคิดเงินไม่ครบแต่ละคนกะคิดเงินเกิน <laughs> คิดเงินเกินกับนี่ <laughs> คิดเงินลูกค้าเกินว่าเป็นยังเขาแก้ได้เนาะมา คนคนเราถ้าทำผิดพลาดนี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำแต่ถ้าเราไม่เคยผิดพลาดเลยคือเราไม่เคยทำอะไรเลยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะถ้าผู้ใดไม่เคยผิดพลาดก็คือแบบว่าไม่เคยเห็นอย่างเลยมาคนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้างเนาะมา <laughs> มีผิดผิดถึงถึงเนี่ยก็ว่าผิดว่าถึงกันแล้วลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังที่ว่าน่ะเนาะให้อภัยกันด้วยจ้าเดินบ่มันไม่จักใส่ละนี่มีสี่ซื้อมาสี่อันเห็นบ่ ซื้อมาสี่อันมันอร่อยไงเธอบ่ผู้ใดอยากให้แฟนอ่อนบ่แม่นให้แฟนกลับผู้ใดอยากให้ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยได้กินสั่งกับยายชมเด้อ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะซอยแปดอร่อยมากเขาบอกให้ไส้ทะลักเนี่ยมีไส้เผือกไส้ฟักล้วน ฟักล้วนไข่ ฟักฝอยทองไข่ ฟักเผือกไข่ เผือกฝอยทองไข่ ถั่วล้วนไข่ถั่วฟักไข่ ว่า ว่าฟักหลายก็ไม่ดีแล้ว <laughs> ฝรั่งได้ยินว่าสิบ่ดี <laughs> ถั่วฝอยทองไข่บ่ เนี่ยฟักล้วนไข่เนี่ยฟักฝอยทองไข่เนี่ยฟักเผือกไข่เนี่ยบ่ ถั่วฟักไข่เนี่ย <laughs> อย่าว่าฟักหลายบ่ดีเออฝรั่งได้ยินบอก what วะฝรั่งได้ยินคำว่าฟักนะบ่ดีเลยเออแบบว่าบ้านเฮาก็ว่าฟักทองบ่ <laughs> มื้อนั้นอยู่กับพ่อใหญ่เฮ็ดคลิปวิดีโอพ่อใหญ่ปอกบักอือให้ มันนี่ก็เว้าไทยกับแฟนคลับเนี่ยอันนี้คืออะไรนี่คือฟักทองพ่อใหญ่เบิ่งน่ะ <laughs> ไปจังซั่นอย่าไปเว้าคำว่าฟักกับฝรั่งเด้อเออมันบ่ดีเนาะโบ่เลยสมัยแต่นี่สิบ่ปาดได้บัดนี้สิกัดเอาได้บัดนี้บ่นี่ ผู้ใดอยู่เมืองไทยอยากกินแซ่บๆนัวๆเห็นบ่ อันใหญ่คักพุ่นน่ะ กินได้ห้าคนแต่ยายชอบกินคนเดียว อืมว่าอันนี้หนังมันลอกออกบ่หนังมันลอกติดติดอันนี้มันบ่ เห็นบ่หนังมันหนังมันติดนี่เห็นบ่มันก็เลยเป็นแบบจังซี่บ่ผู้ใดอยู่เมืองไทยหรือผู้ใดอยู่ออสเตรเลียอยากสั่งให้ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยกินสั่งที่ยายชมนะจ๊ะเด้อส่งทั่วไทยบ่ ส่งทั่วไทยพุ่นน่ะให้เบิ่ง ใส่มันน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย